เต้ส่งตัวแทนร้องกองปราบแจ้งจับทนายเดชากล่าวหาช่วยเหลือแต่แม่แตงโมเมื่อวันที่ 8 มิถุนายนที่ศูนย์รับแจ้งความกองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลางนายสลึงคานไขสุวรรณกรรมการบริหารพรรคไทยศรีวิไลย์ได้รับมอบหมายจากนายมงคลกิจสุขสินธารานนท์หรือสส.เต้พร้อมนายสยุนชัยปัญญาเลขาธิการพรรคไทยศรีวิไลย์เดินทางเข้าพบพันตำรวจโททรงพลหมอกกลั่นรองผกก.สอบสวนกก.1 บกป.เพื่อแจ้งความดำเนินคดีกับนายเดชากิติวิทยานันท์หรือทนายเดชาในกรณีให้สัมภาษณ์สื่อมวลชนและไลฟ์สดกล่าวพาดพิงถึงนายมงคลกิจและพรรคไทยศรีวิไลย์ทำให้เกิดความเสียหายนายสยุนเปิดเผยว่ามาแจ้งความดำเนินคดีกับนายเดชาสองส่วนคือตนเองเป็นตัวแทนของพรรคไทยศรีวิไลย์มาแจ้งความดำเนินคดีในข้อหาหมิ่นประมาทโดยการโฆษณากรณีที่เคยให้สัมภาษณ์ต่อสื่อมวลชนและไลฟ์สดพาดพิงทำให้เกิดความเสื่อมเสียแก่พรรคไทยศรีวิไลย์และอีกส่วนคือนายมงคลกิจมอบอำนาจให้นายสฤงคารมาแจ้งความดำเนินคดีนายเดชาในข้อหาหมิ่นประมาทโดยการโฆษณาและข่มขืนใจผู้อื่นทำให้ตกใจกลัวหลังจากที่นายเดชากล่าวหาในทำนองว่านายมงคลกิจให้ความช่วยเหลือเพียงแค่นางพนิดาศิรยุทธโยธินแม่ของแตงโมซึ่งไม่เป็นความจริงทำให้นายมงคลกิจและพรรคเกิดความเสียหายยืนยันว่าการปฏิบัติหน้าที่ของนายมงคลกิจและสมาชิกพรรคไทยศรีวิไลย์ทุกคนทำหน้าที่เพื่อประชาชนไม่ได้เลือกปฏิบัติช่วยเหลือคดีแตงโมแต่เพียงอย่างเดียวเมื่อถูกกล่าวหาพาดพิงจนทำให้เสื่อมเสียก็จำเป็นจะต้องใช้สิทธิตามกฎหมายในกระบวนการยุติธรรมขณะที่นายสลึงคารกล่าวว่าจะไม่มีการยื่นเรื่องต่อสภาทนายความเพื่อถอนชื่อนายเดชาออกจากการเป็นทนายความกรณีผิดมรรยาทของทนายความแต่อย่างใดแต่จะดำเนินการในคดีอาญาเท่านั้นส่วนตัวเห็นว่านายเดชาเป็นนักกฎหมายก็คงรู้ดีว่าได้พูดจาอะไรไปทำให้ผู้อื่นเสียหายหรือไม่และก็เป็นสิทธิที่นายมงคลกิจที่จะต้องปกป้องชื่อเสียงของตนเองเช่นเดียวกันเบื้องต้นพนักงานสอบสวนสอบปากคำผู้ร้องและลงบันทึกประจำวันไว้ก่อนจะดำเนินการตรวจสอบตามขั้นตอนต่อไปขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดขอบคุณค่ะ